ช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะวันสงกรานต์ เราก็เล่นน้ำกันส่วนใหญ่ คนแต่ก่อนไม่ได้เล่นน้ำเอิกเกริกแบบนี้นะ ก่อนจะเอาน้ำไปรดกันนะเขาต้องสรงน้ำพระก่อน หลวงพ่อก็เลยตั้งพระให้สรงน้ำอยู่ข้างหน้าเนี้ย สรงน้ำพระแล้วก็ ค่อยๆรดน้ำกันไปรดผู้ใหญ่อะ ไม่ใช่เจอใครก็สาดสาดนะ รดน้ำขอพรอะไรเงี้ย แล้วหนุ่มสาวจะเล่นกันนะก็ไม่หยาบคายไม่แตะเนื้อต้องตัว ไม่ใช่ฉวยโอกาสลวนลามอันนั้นไม่ใช่วัฒนธรรมที่ดีนะ เดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนนะใจคนมันหยาบขึ้นก็เล่นหยาบหยาบ นี่พวกเรานักปฏิบัตินะเราก็ต้อง มองอะไรให้ละเอียดลึกซึ้งขึ้น เราสรงน้ำพระมันได้บุญตรงไหน พระก็เป็นก้อนอิฐก้อนหิน เป็นทองเหลืองทองแดง เอาน้ำไปรดทองแดงเอาน้ำไปรดทองเหลืองอะไรเงี้ย มันได้อะไรขึ้นมา ไอ้นั่นไม่ฉลาดนะคิดว่าเราเอาน้ำไปรดพระเราจะได้บุญนะ มันได้เล็กน้อยเพราะตอนนั้นไม่ได้ทำชั่ว นะ แต่ถ้าเราฉลาดกว่านั้นเราจะรู้เลย พระพุทธรูปนะเป็นสัญลักษณ์ของพุทธะ ของพระพุทธเจ้า เราถือว่าเรากำลังอุปถากพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยวางใจอย่างนี้ก็ได้บุญนะ ก็ได้บุญเยอะกว่าเอาน้ำไปรดทองเหลืองเฉยๆแล้วถ้าสูงกว่านั้นอีกนะ เรารู้ว่าพระพุทธรูปนะเป็นสัญลักษณ์ของพุทธะสิ่งที่เรียกว่าพุทธะ ไม่ใช่แค่พระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้นะ สิ่งที่เรียกว่าพุทธะคือจิตนั่นเอง จิตนั่นแหละคือตัวพุทธะที่แท้จริง นะ เราเอาน้ำไปรดพระพุทธรูปเนี่ยนะ เตือนตัวเองนะเราต้องล้างจิตใจของเราด้วย ไม่ใช่แค่พระพุทธรูปสะอาดใจเราต้องสะอาดด้วย น้ำทำให้พระพุทธรูปสะอาดได้ แต่ธรรมะทำให้ใจเราสะอาด